ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คอยตรวจตั๋วอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่ข้างในนะครับ เพื่อชมเจดีย์เก่า สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ อันนี้เป็นซากปรักหักพัง
主要好像没被
ถ้าเรานึกถึงย้อนเข้าไปในสมัยนั้นนะครับ ว่าจะสวยงามแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาจะขนาดไหนนะครับ ตรงทางเข้าก็จะมีร่มนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะครับ ใช้ฟรีนะครับ
เจ็บปวดเหลือเกิน
เพื่อเดินเข้าไปนะครับข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ นี่คือวัดมงคลบพิตรนะครับ ข้างใน นี่คือเป็นโบราณสถานนะครับ ที่วัดมงคลบพิตรนะครับ มาอยุธยาก็เป็นแลนด์มาร์คหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับวัดมงคลบพิตรนะครับ นี่ก็อากาศค่อนข้างร้อนหน่อยนะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับที่ EP หน้านะครับ ว่าเราจะพาไปวัดไหนกันนะครับ สวัสดีแล้วก็ สวัสดีแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ